ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นายปรีชา ทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 1 เพื่อพิจารณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนายบุญชนะ ดวงฉวี หัวหน้าฝ่ายปกครอง เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี